อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพ่อแม่พี่น้อง ที่มาชุมนุมในวันนี้และก็อยู่ที่บ้าน อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ เราไม่ใช่คนตาบอด เราไม่ใช่คนหูหนวก และเราไม่ใช่คนใบ้ เพราะฉะนั้นเสียงเรียกร้องจากกอซะ มือที่กวักขอความช่วยเหลือ เราเห็น เราได้ยิน และก็เราจะกู่ร้องให้ทั่วโลกให้ได้ยินเหมือนกับผีเสื้อกระพือปีกแต่สั่นสะเทือนไปถึงดวงจันทร์ ในวันนี้กิจกรรมในวันนี้ที่เรามีขึ้นมา เพื่อที่จะแสดงสิ่งที่ผมได้กล่าวมาเมื่อกี้นะครับแต่ในสิ่งสุดท้ายเราจำเป็นนะครับ ที่จะต้องทำอะไรให้เป็นเอกภาพ เรามีแถลงการณ์ที่เป็นแถลงการณ์ร่วม ซึ่งเราต้องยึดถือในวันนี้ นะครับผมขออ่านแถลงการณ์ของสำนักจุฬาราชมนตรี เรื่องประณามกรณีอิสราเอล เข่นฆ่าประชาชนผู้บริสุทธิ์ในปาเลสไตน์ จากเหตุการณ์รัฐไซออนิสต์อิสราเอล ถล่มโจมตีที่อยู่อาศัยของพลเรือนในฉนวนกาซา นับตั้งแต่วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมายังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดการกระทำดังกล่าว ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สองพัน คน และบาดเจ็บอีกหลายหมื่นคน แทบทั้งหมดเป็นพลเรือน และส่วนใหญ่เป็นเด็กสตรีและคนชรา ท่ามกลางการประณามของชาวโลกที่ออกมาเรียกร้องให้รัฐไซออนิสต์หยุดการกระทำอันป่าเถื่อนดังกล่าว สำนักจุฬาราชมนตรีขอประณามการกระทำอันเหี้ยมโหดไร้มนุษยธรรมและรัฐไซออนิสต์ ที่มีต่อชีวิตบริสุทธิ์ของเด็กๆและพลเรือนในฉนวนกาซาอย่างรุนแรง ถือเป็นการกระทำที่ส่อแสดงให้ชาวโลกทั้งมวลได้ตระหนักว่าการกระทำดังกล่าวละเมิดหลักมนุษยธรรมหลักมนุษยชนที่ทุกประเทศถือปฏิบัติ อย่างร้ายแรง โดยชาติมหาอำนาจมิได้แสดงความพยายามหรือมีมาตรการยับยั้งการประหัตประหารผู้บริสุทธิ์ที่ควรจะเป็น ขณะที่การต่อสู้ของประชาชนในฉนวนกาซา ซึ่งถูกสื่อกระแสหลักเรียกขานเป็นผู้ก่อการร้ายตลอดมา วันนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาเป็นเพียงประชาชนกลุ่มหนึ่งที่ลุกขึ้นต่อสู้เพื่อปกป้องตนเองครอบครัวและมาตุภูมิอันเป็นที่รัก จากการรุกรานของรัฐไซออนิสต์อิสราเอลซึ่งเพียบพร้อมด้วยกำลังคนและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ได้รับการสนับสนุนจากชาติมหาอำนาจต่างๆข้ออ้างการปกป้องตนเองและพลเมืองของรัฐบาลอิสราเอลไม่สอดคล้องกับสภาพที่เกิดขึ้นจริงหากแต่มีแนวโน้มไปสู่การประหัตประหารประชาชนผู้บริสุทธิ์เป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ประชาชนชาวปาเลสไตน์มากกว่า การป้องกันตนเองตามที่กล่าวอ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงมือปฏิบัติการเข่นฆ่าสังหารเด็กสตรีและคนชราอย่างไร้ความปราณีนับเป็นการกระทำที่เหี้ยมโหดเกินปกติวิสัยของมนุษย์ที่จะยอมรับได้ สำนักจุฬาราชมนตรีจึงขอเรียกร้อง หนึ่ง ขอให้พี่น้องมุสลิมไทย ร่วมกันประณามรัฐไซออนิสต์โดยแสดงออกอย่างพร้อมเพรียงด้วยรูปแบบใดๆที่เหมาะสมกับสภาพท้องถิ่น สอง ขอให้พี่น้องมุสลิมไทย ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในฉนวนกาซา จากการถล่มโจมตีของรัฐไซออนิสต์ตามกำลังความสามารถ ข้อสามขอให้พี่น้องมุสลิมไทยร่วมกันขอดุอาในทุกๆละหมาด เพื่อให้พี่น้องชาวปาเลสไตน์ได้รับความปลอดภัยและให้เหตุการณ์ดังกล่าวยุติลงโดยเร็ววัน ข้อสี่ขอให้กลุ่มประเทศองค์การความช่วยความร่วมมืออิสลามหรือที่เรียกว่า โอ ไอ ซี เข้าช่วยเหลือและปกป้องประชาชนในฉนวนกาซาอย่างเร่งด่วนทั้งโดยการส่งกำลังทหารและส่งกำลังและส่งบรรเทาทุกข์ต่างๆข้อห้าขอให้รัฐบาลไทย ตำหนิการกระทำอันไร้มนุษยธรรมและขัดกับหลักการสากลด้านสิทธิมนุษยชนของรัฐบาลอิสราเอลอย่างเร่งด่วนขณะนี้อย่าง ข้อหกขอให้สื่อไทยนำเสนอข่าวอย่างเป็นธรรมและหยุดเรียกขบวนการฮามาสว่าเป็นองค์กรการก่อการร้ายอย่างสิ้นเชิง ข้อเจ็ดขอให้นานาอารยประเทศกดดันรัฐไซออนิสต์อิสราเอลเพื่อยกเลิกปิดล้อมเศรษฐกิจต่อปาเลสไตน์สำนักจุฬาราชมนตรี ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับตักบีรอัลลอฮุอักบัรตักบีรอัลลอฮุอักบัรตักบีรอัลลอฮุอักบัร ครับขอขอบคุณครับ